หลุยส์ ดิอาซไปแล้ว อิซัคจะมาไหม วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาลี ยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาบรรลุข้อตกลงคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซปีกลิเวอร์พูลไปเข้าถิ่นอาลิอันซ์อารีนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดิอาซไม่มีชื่ออยู่ในทีมที่ลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องนัดพ่ายเอซีมิลาน 2-4 เมื่อวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา และอาร์เน่ สล็อตกุนซือหงส์แดงก็ยอมรับว่า ที่ไม่ส่งลงเล่นเพราะนักเตะมีข่าวใกล้ย้ายทีม ค่าตัวรวมของดิอาซประมาณ 75 ล้านยูโร หรือ 2,850 ล้านบาท และได้รับอนุญาตจากลิเวอร์พูลให้เดินทางไปตรวจร่างกายแล้ว และดิอาซจะเซ็นสัญญา 4 ปีกับบาเยิร์น ทำให้ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้ออเล็กซานเดอร์ อีซัคกองหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยข้อเสนอที่จะสูงเป็นระดับสถิติ หงส์แดงตกเป็นข่าวกับอเล็กซานเดอร์ อีซัคหนักพอตัวในช่วงหลายวันที่ผ่านมา และกระแสข่าวก็รุนแรงขึ้นไปอีกเมื่อพวกเขาเสียหลุยส์ ดิอาซแนวรุกชาวโคลอมเบียให้กับบาเยิร์นมิวนิก ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอก้อนโต ขอซื้ออเล็กซานเดอร์ อีซัคเมื่อดีลย้ายซบบาเยิร์นมิวนิกของดิอาซเสร็จสิ้นลง โดยเขาบอกว่าทีมของกุนซืออาร์เน่ สล็อตพร้อมให้ข้อเสนอก้อนโต ระดับที่จะเป็นสถิติเลยทีเดียว
พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ